ฮอนฮานโทรศัพท์ละพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องกำลังเลือกเพื่อถ่าย YouTube ร้อยมากันหัวแล้วก็พากันย่างพบออกอ่ะเดชีมันงามกรดอก อยากได้รุ่นยังก็รุ่นอมโปพี่น้องเอ้ยเออเอาตัวแรกก็บอกขาดก็บอกขาดตัวมือสามก็บอกเอาโอมโปโอมโปมันก็เลยอยากได้อันอมโปคือเก่าคือจ้ามาเลยอย่าเอาแพงเลยได้มหมเอ้ยมันมีหลอดมันมีเลิศเลยบ่ฉันบอลดแล้วก็เอาตสามพันแฉะเอ้ มีใไซรุพังแถมนึ่ว่ะมีเาตจะเป็นเอตัวจอรง่ไตกลงนำได้ราคาหมื่นกว่าบ่างหก เราตัวน่าเบาน่ะมึงสุมาเล่งใส่เครื่องหาพันหกพันแล้วกูขึ้นโหลดไปไปป้ามึงได้ <clears> thank <throat> you แ,และนี่อ,าต, 4, ตา, 4, นะอาตัวสี่พันกัวตัวแรกก็สี่พันกัวนะอันนี้นี่เนี่ยอาตัวบุญแล้ว

ที่นี่ก็งามเลยงามเลยอ่ะต <Si ัวนี้แหละแดมยังเนียนจะมีซิงเกิลอิง ซิมเก่าไปน้ำโทรศัพท์เลยเอาห้องพัล่งก็ได้ปะห้องคอยล่งก็ได้ปะลงทะเบียนซิม่นี่งบัน,นอโมง สี 4, ่พันลวก็สี่พันสี่อบาทได้ละพี่น้องเ่าได้กีน่นู4สี่พันสี่ร้อยสี่พบาท ของแถมมนะันมี่ยังแหนนะนี่คือได้ทงใหญ่แท้ะยังตังตังตังผู้แถมตังน้อยหนึ่งอเอ้อนี่ยังจอตัวนะึครับอของแถมมีตังพี่น้องกาสิออกเมื่อแล้วพี่น้องหลังจากที่ซื้อโทรศัพท์พแล้วก็ไปซื้อเอาแนวกิน,ออน,กนพี่น้องซื้อปลาทู ป้านางเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาปลาทูเนาะแล้วก็ปีกเป็ดแน่เพิ่นว่าแล้วก็พวกของกินเนาะของน้องไก่อะไรแต่ว่ามาซื้อแต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไส้หมูนะป้าเปลี่ยนเป็นไส้หมูแล้วกันกับปลาทูแหละเนาะแล้วก็เัยบยาบาดมันเบิดกินแหละจังมาซื้อเอาใหมออ่อีกขอบคุณขอบคุณหล,ลายป้านั่งที่ซื้อโทรศัพท์ให้เ่าเลยน้ำ อะไรถูกเจสปือโทรศัพท์ผดแล้วี่ปอนหัวออามาในที่สวัสดีนสวดีไมาขอบใจเองปลขอบคุณขอบคุณเืองาๆโทรศัพท์ใหมเออแล้วอมปโป <laughs> อนีอย่อโปพี่น้องคันโอมโปใน,น,ปปปปนย่งนนังกึ่เทนนันย่าทีบก,กับพยตุยตัวเขาไปกาดมันตั้งแต่ ตั้งแต่กี้พ่อจิซื้อให้ดอกล้ว่ะโอาโปลวะกมันแล้วพ่อเอาอ๊โปก่อนนะลูกปีนี้พ่อว่ะเม่อหนลูกพอหาแม่พูให้เจ้าแม่พูดให้ค่ากลาง ไปเลยได้แล้วบันนี้โทรศัพท์เปล่าเลยก็ดีแต่คงอยู่คงกินมาดามเอาเมื่อจังสิเมื่ออัปเดตหน้าโกกหายหายบึ่งเนาะหอดไจแดงเวลาที่เราจับไปไงเขาไม่อก่อด้วยเนาะง่องไปจุดแล้วรถรถตัง กได้หลับข่าวดีจะเบาเลยได้พี่น้องเอ้ยสาวน้ำมุนก็ได้หลับข่าวดีคือกันพี่น้องป้านั่งเพิ่นฝากให้วันเกิดอันน้องซูซี่ตะวนันอันยังพูดท่านฝากให้พี่น้องกําลังสิบาอักมือเลยพี่น้องเอ้ยพอดีย้อนล้างวันเกิดให้เนาะวันเกิดน้องซูซีฝากเงินให้สาวน้ำมุน คือเค้กให้ลูกสาวหร,รือไม่อยากซื้อก็เอาไว้เ็ดอย่างอื่นก็นได้นะพี่น้องวันเกิดก็ได้ย่อนล้างวันเกิดไทยขอบคุณวันกิขอบคุณขอบคุณขอบคุณปานา่งลยลายขอบคุณท่านล่างเลย ดีใจยีบ่บ่ดนโทรศัพท์เลยโอ้ต่ตังแมถม่น้อไอ้หัวกวันตังก็จเสียนอะไรตังเลยเจ้มาบ้านเมียนได้ตังแล้วเกี่ยกรบตู้ไปยี่บ่แล้ววะอืมไปนี่จอไปตังไป็นัางเนาะมาจะรวยกับพกจะได้นั่งยิ่งนะประชดถ่ายเลยมาเปิดมาตัางกับพวกันใจ คิดว่าตั้งแม่นแต่เด้กพี่น้องตั้งแม่ชุดผ้านังแบบเก็บของพอเตว่านะว่าเขาจะแถมเบิ่งสดมันนั่นคือกันมันไม่ได้ออกกว่าแผกแหวกโอ้ยกันหูว่าพี่น้องเลยเหมือนกรนแสกันจับขึ้นเขาเปลี่ยนเป็นตู้ลำโพงได้บอกกันจับบ่ได้กันจับแถมมันมันมันมีหัวประมาณแถมเพรมันคือกันเนาะมันว่าจะเปลี่ยนต่างอำเภอใจได้แตาขึ้นได้ก็ต้องเห็นตื่นเงินถ้าไหนก็คืออตต้งเงินด่มตัวหน่อยนะเอาตัวนี้ซะ ดี๋ยตัวนงกินเขาย่ง้อันียหนังอยู่ลุกสะหนาเพือนเพราะกูหนังลงผีกูก็จอดเกะแก่แค่กันกุหนังอะซิบู่นี่น้องอะิดีอืมขันกูเด้สิบูยังยัตั้งหาเลย มันแบบกวนดิเด้เลยมันสั่งดีแหละพี่น้องมันฉีบควาบมันฉีบแทงเฉียบดังเอ้า้มันขับาขาดป่น้เหรครับอรูุ้ณนี่สายไม่ดีอะไรจะถังก้นซันมาขไก้นเ่ะวามันบริวิทย์ดากวิท์เดือดไงที่เหนปฏิคายตรงนี้นะฮะเนื้อคน แั่น้าเากระจังใส่นั่ยจะคล้องเน่เห็นสมเขาาว้สงที่ใช่ตังคช่หมะเปลี่ยนกรอกอ่อ่อแต่วางใส่แต่เห็นตังค์มาเลยังไ่้กะดเปลี่ยนอ่ะมีราเฮ้ยชได้ล่าคีบชานีแล้วเ้อขอบคุณขอบคุณลลายประนางเอ้ยอย่าีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณเชินชานกันเลยอะไรกชุดท้าก็ขอบคุณว่าทขอบคุณข่าวงามออตายแล้วเนาะมาดีแคยวสีแหงตายแล้ว